สวัสดีค่ะทุกคน ยู เอช ที ตีฟองกู๊ดวิลกระแสดีมากๆเลยค่ะ แต่อย่าเชื่อจนกว่าจะได้ดูคลิปนี้ค่ะ คลิปนี้เราพาคนที่ไม่เคยตีฟองมาก่อนเลยนะคะ มาลองใช้กันว่าขนาดคนที่ยังไม่เคยตีฟองมาก่อนเนี่ย จะสามารถใช้ กู๊ดวิล ตีฟองได้สำเร็จหรือไม่ ที่สำคัญค่ะ อย่างเมื่อกี้ที่เห็น กู๊ดวิล ยู เอช ที ยังสามารถผสมในเครื่องดื่มได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นที่ตีฟองเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนกำลังนำใส่แก้ว ไฮไลท์ของเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ สังเกตจุดนี้ดีๆนะคะ แต่ว่าแค่นี้ยังไม่พอค่ะ ไปกันเลยค่ะ เราจะพาเจ้าฟอง กู๊ดวิล นะคะ พาน้องขับอ้อมในระยะทางที่ค่อนข้างไกลนะคะ ประมาณ เอ่อ เป็นหมู่บ้าน สองร้อย หลังนะคะ แล้วดูว่าน้องจะยังอยู่ได้ไหม ทุกคนดูดีน้องปกติมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนท้ายว่าน้องอาจจะหดไปหรือว่ายุบบ้างไหม นี่ทุกคนน้องยังอยู่ดีมากเลย แต่ไม่ใช่แค่นี้นะคุณ เดี๋ยวดูอีก เพราะเราจะเอาตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องอีก ห้า นาทีค่ะ เมื่อผ่านไป ห้า นาทีน้องก็ยังอยู่ทุกคน ใครไม่ลองต้องลองแล้วนะคะ ตอนนี้นมตีฟองกู๊ดวิลไปหาซื้อได้เลยจ้า
Goodwill, Goodwill.